สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi lancer ตัวนี้เป็นปี สองพัน ครับ ขับทางไกลได้สบายใช้น้ำมันล้วน เป็นเกียร์ออโต้แม็กแท้ของญี่ปุ่น ภายในสวย เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้ เครื่องเสียงในรถฟังเพราะๆสบายๆ สนใจดูรถได้ที่ลพบุรีครับ หรือติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว